อีกเช่นเคยผมนะ โอ้โห ขอรอบรรทัดหน่อยครับเรียบร้อยดีผมนะโอ้โหสวยงามกันไปเลยประทัดคูณสิบ
But hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอผมสล็อตม้าม่วงครับผมนะ เมื่อนี้ก็มาทุนสามสิบบาทครับผมมาเริ่มต้นที่เบ็ดสามบาทไปกับพี่วัวทองครับผมนะจัดไปเลยครับผมยาวๆหนึ่งพันรอบ ยาวๆกันไปผมเปิดมายังสวยงามแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยผมนะ สวยงามแบบไหนครับนี่อ้าวอังเปามาแล้วเปิดไปด้วยด้วยการโดดครับผมนะ โดดมาแล้วอังเปาตัวแรกครับผมนะ จัดไปเลยหรือเปล่า เปิดมาแล้วผมนะปลาทัดเปิดมาสวยงามไปนี่โอ้โหไม่ได้ครับผมนะ ไม่เป็นไรผมเปิดมาโอ้โหเป็นส้มกับทุงเอ้ยไม่ใช่ผมกองเงินนะผมนะโอ้ยเนาะได้เซ็ตคือให้เนาะ โดดไปอีกเช่นเคยหรือเปล่าโอ้ยบโดดครับผมนะไม่เป็นไรแบบนี้ ยาวๆไปกับทองครับผมนะโอ้โหเปิดมาอย่างสวยงามครับผมนะเงินรางวัลก้อนโตหรือเปล่า รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสิบบาทนะผม เร็วเร็วเร็ว ยังไปต่อผมนะเปิดมาอีกปลาทัดสวยๆงามๆครับผมนะ ยาวๆกันไป โอ้โหส้มกับประทัดก็มาแบบนี้โดดไปสิครับผมโอ้โหไม่โดดนะผมนะ ไม่เป็นไรเปิดมาอีกเช่นเคยได้ปลาทัดนะผมนะ ไหลมาโอ้โหหลุดไปแล้วผมกล่องเงินก็ไม่ได้ทองก็ไม่แตกครับผมนะ จัดมาอีกแล้วผมโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเช่นเคยหกสิบบาทนะผม ยาวๆกันไป จัดไปอีกครับผมนะปลาทัดสวยๆงามๆครับผมนะ อะไรกันครับเนี่ย มาอีกครับผมส้ม โอ้ยมีอีกไหมครับผมนะ โอ้โหไม่ตามมาเลยครับผมนะอ้าวอังเปล่าจัดไป มาสิมามาโอ้โห รับไปเลยเต็มเต็มหน้ากระดานนะผมไม่ใช่ตัวเดียวกันนะผมนะ จัดไปครับผมกล่องเงินกับปลาทัดสวยสวยครับผมนะ รัวๆกันไปจัดอีกเช่นเคยผมกับทองอีกแล้วครับผมนะ ตรงมาแล้วผมนะเงินรางวัลก้อนโตครับผม โอ้โหส้มตามมาครับผมนะ เอาโดดไปแล้วครับผมนะมีสิทธิ์ได้คูณสิบหรือเปล่าครับผม มาสิมามาสิมาโอ้โหส้มมาแล้วครับผมนะ ส้มมาแล้ว จัดไปเลยผมโอ้ยปวดยังครับผมนะ อ้าวไหลมาอีกแบบนี้ก็เป็นกล้องเงินครับผมนะเรียบร้อยดีครับผม ยาวๆกันไปครับผมนะ โอ้ยทองต่อมาก็เรียบร้อยดีผมทองกับปลาทัดสวยๆแบบนี้ โดดไปอีกไหมโดดไปอีกเช่นเคยผมนะ สวยๆงามๆกันไปกล่องเงินมาหรือเปล่ากล่องเงินมาไหมโอ้โหเป็นอังเปามาแทนครับผม ไม่เป็นไรถุงเงินมาอีกเช่นเคยครับผมนะเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไปไม่ถึงครับผมนะ อะไรครับเนี่ยดอกนี้ขอส้มได้ไหมส้มก็วิ่งผ่านไปแล้วครับผมนะ อะไรจะขนาดนั้นนะผมนะอังเปามาหรือเปล่าอังเปามาโอ้โห หลุดไปอีกเช่นเคยผมนะ โอ้โห ขอรอบรรทัดหน่อยครับเรียบร้อยดีผมนะโอ้โหสวยงามกันไปเลยปลาทัดคูณสิบครับผม จัดไปเลยผมรางวัลสวยๆงามๆแบบนี้กับเงินก้อนโตผมนะเก้าสิบบาทนะผม ไปต่อกันอีกเช่นเคยผมนะส้มสวยๆผมนะ โอ้โห อ้าวจัดมาสิครับผมส้มครับผมนะ โดดไปสิครับโดดไปเลยครับผมนะ สวยงามไปเลยผมเปิดมาปลาดัดตัวแล้วผมนะ อะไรจะขนาดนั้นขอส้มหน่อยครับ โอ้ยส้มไม่มาผมนะ ไม่เป็นไรผมนะปลาทัดก็มาก็ได้ เชดวิ่งไม่เจอกันเลยครับผมนะ หลุดไปแล้วผมอังเปามาแน่นอนอังเปาต้องมาแล้วแบบนี้อังเปาอยู่ไหนโอ้โหไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลยครับผม ไม่เป็นไรกล่องเงินให้อาภัยผมกล่องเงินให้อภัยเรียบร้อยโอ้โห รับไปแล้วผมกับเงินรางวัลก้อนโตผมนะ เจ็ดสิบห้าบาท ฮึ่มมาแล้วผมนะ อ้าวทองสวยงามไปแล้วผมนะโอ้โหรับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโตครับผม เก้าสิบบาทเบาๆครับผมนะ หลิวหลิวหลิว โอ้ยนอกล้องเงินมาแท้นอ อ้าว จัดไปแล้วผมกับเงินรางวัลก้อนโตเจ็ดสิบห้าบาท คอนคิวเลอร์ผมนะตามมาด้วยทองคำสวยๆงามๆกับเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วผม สวยงามตามเนื้อผ้า โอ้โห มาผมปลาทัดมาแบบนี้เรียบร้อยดีผมเรียบร้อยไปกับวายสวยๆงามๆกันไปเลยผมนะ วายเต็มกระดานเลยครับผม ยาวๆกันไปกับทองสวยงามครับผมโอ้โหเกาะส้มมาด้วยนิดหน่อยครับผมนะ ไม่เป็นไรกับเงินรางวัลก้อนโตหกสิบสามบาท ลิวลิวลิว เชีดกล่องเงินกับตรองก็มาครับผมสี่สิบห้าบาทแบบนี้ อ้าวทองมาสวยงามกับส้มครับผมนะ ไม่เป็นไรไหลยาวกันไปส้มต่อเนื่องครับผม ต้องมาแล้วโอ้ย เช็ดขี้ โอ้ส้มสวยๆงามๆตามมาสิเพื่อนตามมา ตามมาด้วยทองและปลาทัดสวยๆแบบนี้ก็รับไปอีกเช่นเคยครับผมนะเงินรางวัลก้อนโตหกสิบเอ็ดบาท ชวนชวนชวนแล้วก็มาสิชวน โอ้ยชวนมาแล้วครับผมนะ จัดไปเลยผมมาหรือเปล่าแบบนี้โอ้ยไม่ได้ครับผมนะ พีโดไหลมากันแบบนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่ากล้องเงินมาอีกเช่นเคยผมนะ รับไปเลยกับเงินรางวัลก้อนโตเจ็ดสิบห้าบาทครับผม ผมขอจบไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องคอยมาว่ากันใหม่งวดหน้าจังไดกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามม้าม่วงสล็อตด้วยนะครับผมนะมื้อนี้ขอลากันไปก่อนค่อยพอกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับผม